ลักษณะของผู้ที่เกิดราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ดาวประจำตัวคือดาวจันทร์ ในด้านดีจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ กิริยามารยาทอ่อนช้อยงดงาม จินตนาการลึกซึ้ง เอาใจเก่ง มีศิลปะในการออกแบบ แต่งตัวดี ดูอบอุ่น มีเมตตา สุภาพอ่อนหวาน มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ถ้าหากดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี จะเป็นคนอ่อนไหวง่าย อ่อนแอ เอาใจยาก ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง เจ้าแง่เจ้างอน ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน ไพ่ประจำตัวของชาวราศีกรกฎ คือ The Chariot หรือไพ่นักรบ มีความเป็นนักสู้ อดทน เก็บความรู้สึกเก่ง เข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดี เก็บความลับได้ดี เป็นคนร่าเริง แต่เวลาทำงานจะเงียบขรึม ไม่ค่อยชอบพูดชอบแสดง มุ่งแต่จะให้งานนั้นเสร็จสิ้นอย่างเดียว ความเงียบขรึมสงบเสงี่ยมทำให้บดบังความสามารถในการทำงาน มักหวั่นไหวต่อสิ่งแวดล้อม และจะฝังใจจนยากที่จะลืม สามารถจดจำเรื่องราวในอดีตได้ดี เสมือนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเพิ่งเกิดเมื่อวานเลยทีเดียว จะไม่เอ่ยคำปฏิเสธ หรือแสดงออกว่าไม่พอใจต่อหน้าบุคคลอื่นเลย แม้ว่าจะไม่พอใจอยู่ก็ตาม จะรับคำและแสดงมารยาทที่ดีออกมาเท่านั้น ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใด จะทำตัววางเฉย อยู่ได้ด้วยการเงียบเฉย โดยไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมา ทำให้คนเข้าใจว่า เป็นคนไม่มีความกระตือรือร้นใดๆ ซึ่งอาจถูกเหมารวมว่า ไม่ประสีประสา หรือโง่งมไปเลยก็ได้